เรานะครับท่าน รองนพพงษ์พลเกษท่าน ชัยยงเมธาโสวิทท่านนายอำเภอไพบึงนะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดของเรานะครับทางท่านพาณิชย์จังหวัด ท่านปฏิรูปจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางโยธาจังหวัด นะครับ ทุกภาคส่วนนะครับวันนี้อาจจะทักทายไม่ทั่วถึง นะครับ ตอนนี้อากาศเย็นสบายนะครับ 16-17 องศานะครับติดแอร์ทั้งจังหวัดทีเดียวนะครับ เห็นพี่น้องทำบุญใส่บาตรด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสบางคนยก สิ่งของที่จะใส่บาตรก็อธิษฐาน เมื่อกลางเดือน2-3 มื้อโชคดีเด้อขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จนะครับศรีสะเกษนี่ถูก รางวัลที่หนึ่งนะครับเกือบทุกงวดนะครับหลังจากที่เรา ทำบุญบ้านทำบุญเมืองมาตั้งแต่ปี 2513 นะครับจัดงาน 238 ปีนะครับสร้างเมืองศรีสะเกษ การจัดงานทุกครั้งนะครับก็จะมีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษ นะครับบวงสรวงอยู่ 9 จุดนะครับ แล้วก็ในแต่ละอำเภอนะครับท่านในอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นท้องที่ก็จะมีการบวงสรวง นะครับทำบุญบ้านทำบุญเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องชาวศรีสะเกษของเราได้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่ดีกินดีนะครับโดยเฉพาะทุกวันอังคารนะครับเราก็จะมีการแบ่งปันนะครับโดยมีทางคณะสงฆ์